สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ออเดอร์ครีมสลายฝ้านะคะ ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่ให้การเชื่อมั่นและไว้วางใจนะคะ ในครีมของเราครีมสลายฝ้ากระสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไป จนถึง 80 ปียังเห็นผลพี่น้องคะพี่น้องท่านใดที่สนใจครีมราคาถูกราคาหลักร้อย แต่ว่าคุณภาพเกินราคาเห็นผลแน่นอน ใช้เห็นผลตั้งแต่ 1-2 จุดแรกนะคะ ฝ้ากระจางลง มีปัญหาในเรื่องสิวสิวแพ้แม้สิวต่างๆ สิววัยรุ่นพี่น้องคะสามารถใช้ได้ได้จ้ะเด้อพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากทดลองใช้นะคะ ก็สามารถทักมาทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยจ้า ออเดอร์ปังแห้งพี่น้องคะกำลังแพ็คจะส่งขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวนะคะ พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำปูม้านะคะ แบบสวดถาดแบบปูม้าสดๆพี่น้องโตพอดีค่ำจ้าแบบตำเผ็ดๆนัวๆเลยพี่น้องจ้า มาเลยค่ะ ปูม้า
กินน้ำเนี่ย ครับสวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
แซ่บๆน้ำกันเด้อ
นัว
บ้าพยาบาลมาเปิดตึกจังหวะครับมัน มา ปูสดๆเลย
แมงวันกันเลย มีอยู่ตัวหนึ่งบินวนอยู่ไหนได้กินอาหารทะเล มีเสียงเพลงในเรื่องพี่น้องตะกี้ก็บ่เปิดได้พยาบาลก็ได้ <laughs> ถ่ายปุ๊บเสียงเพลงมาปั๊บหูจังหวะขนาด หวาน
เนื้อช้ำๆได้ไหม
ครับ ยังมาอีกยังมาอีก
คือเก่าเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขาวอยากสวย อยากหน้าใสขาวกระจ่างใส ทักมาสอบถามทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เด้อพี่น้องเด้อ
ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายอย่างพี่มงก็ใช้ได้จ้ะ เห็นงานตากแดดบ่ต้องย่านผิวแดงผิวดำผิวแสบเด้อพี่น้อง ครีมบ่แห้งจ้ะ ใส่ระยะยาวบ่เป็นหยัง หลังหยุดใช้ใช้แล้วหน้าขาวขึ้นหยุดใช้ไม่มีผลอะไรนะคะแต่ขึ้นอยู่กับการรักษาสภาพผิวตัวเองหลังใช้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตัวครีมบ่มีผลอันตรายอีหยังบ่ได้ก่อให้เกิดอีหยังหลังใส่จ้ะ
จวดอีหลีครับ
แซ่บแฮง
เอามันไว้กินที่หลัง
นี่ใส่บ่หลายบ่
อันไหนบักพริกบ่
กระเทียมโทนหรือว่าเบิด
ใส่หลายอยู่เบิดขวดมานะเออข่อยคือบ่ทันเห็นจักหน่วยอยู่จะกินเบิดเลยบ่
ข้อยเห็นบ่หลายอ่ะ
เนาะ เด้ขอกินนะ
ขามันพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิว่ากิน่บ่คุ้ม
ชำ มื้อนี้ฝนก็ตกคัก ไปเอาลังจนบ่ได้ลังพี่น้อง ฝนตกดีหลาย
เรื่องแพ็คของสิเบิด
เลยได้นัดเพิ่นมื้อใหม่
บักกอก
จวดเลย ส่งเมิดไว้หาลายเขา นาอันนี้ล่ะจักหน่อยเพราะว่าเดือนสองเดือนหน้าก็เพราะว่า เขาพอเกี่ยวพอหยังติ
ใส่กับบักกอกแซ่บแบบ ฝาดเปรี้ยวๆ
เป็นแสบๆลิ้นบัดนึงเมียพาไปกินอิหยัง KFC บ่หรืออิหยัง MK บ่ เฝ้าโซดโพด
หอม
น้ำร้อนลวกปาก กินส้มตำเลยอันนี้เลยบัดนี้ แต่ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บค่ะ
กินอันเนี้ยมันกินง่ายกว่านี้นะ
แซ่บ
ไข่ดองไหม คักเลย
ตักน้ำราด
สดเลยปะ ขอสดจังได้ปะอ๋อนี่ มันนั่นขาด
มันกรอบมันกรอบ เหลือจับอ่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บไป สิ่งสุดท้าย มันขามันกินยากไปกินที่หลัง <laughs> มา สดอีหลีพี่น้องปู <laughs> ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆน้ำฮ้อนลวกลิ้น
เดี๋ยว
กินเผ็ดไป นั่งเมืองเจ้ารอบนี้ เปลี่ยนกัน
โคตรแซ่บพี่น้องค่ะ นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องถ้าบ่สุภาพแล้วก็เสียงดูดปูแห้งไปนิดนึงนะจ๊ะดูดขาปูก็ธรรมดาแล้วเนาะพี่น้องจ๊ะ
เอาสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ